คำจำกัดความของเขาก็คือทายาทราชินีหมอลำ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีหมายเลข 4 ครับ คุณหน้าคุณตาเธอกันเป็นอย่างดีนะครับคุณอาคุณเอื้อยเห็นหน้าปรัสนีหมายเลข 4 ครั้งแรกคุณคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
28 ค่ะ
28 ปีคือคำตอบแรกของคุณ คุณนุ้ยหูยเลยทำไมอ่ะ
ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้เอื้อยคุณเอื้อยฟังนุ้ย
นี่เอาอีกแล้ว
ไม่น่าบอกให้คนอื่นเขาฟังตัวเอง
เชิญเลย
ถ้าข้อนี้ผิดนะจะลงไปนั่งอีกระดับหนึ่งเลย
สร้างเกมให้ตัวเอง
พูดแล้วนะ
วางยา
พูดแล้ว
พี่แคนดี้เนี่ยเป็นพี่ของพี่โทนี่รากแก่น
ถูก
โทนี่รากแก่นอายุมากกว่านุ้ยปีหนึ่ง พี่โทนี่เนี่ยอายุ38เกิด25
และ25 เนาะ
เกิด 25
ถ้าพี่น้ำแล้วพี่พัดเลยนะ
เพราะฉะนั้นพี่แคนดี้เป็นพี่สาวพี่โทนี่หมายความว่าต้องมากกว่า38อาจจะเป็นไม่39ก็40
คุณอ้าอยู่คนเดียวเลยตอนนี้
40ฮะ
ตอบว่า
40ฮะ
40อ่ะคนอื่น
เฮ้ย
จริงเหรอ
ใช่คือแอร์รู้ว่ามากกว่า38แอร์คิดว่าน่าจะมากกว่า38
ไม่น่าออกตัวก่อนเลยเนี่ยรู้เลย
แอร์คิดว่าพี่แคนดี้น่าจะประมาณเผลอๆไปถึงแบบ
อุ๊ย
43อะไรอย่างนี้เลยด้วยซ้ำพี่แคนดี้อ่ะ43ค่ะ
43
นึกขอเปลี่ยนได้ไหมฮะ
คุณนุ้ยจะเปลี่ยนเป็นอะไรฮะ
ขออนุญาตเปลี่ยนได้ไหม
ได้ตอนแรกคุณตอบ40ใช่ไหมตอนนี้จะเปลี่ยนเป็น
42ได้ไหมฮะ
ได้เลย42ปีคุณนุ้ยอยากจะเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนครั้งต่อไปเปลี่ยนที่นั่งเลยนะ ไม่เอาแล้วนะเปลี่ยนตัวเลขไม่เอาแล้วนะ
คุณเปลี่ยนแล้วใช่ไหมตัวคุณเปลี่ยนนะ
ขออนุญาตเปลี่ยนไป42ฮะ
แต่ถ้าผิดยังไงนะ
ลงไปได้อีกระดับหนึ่ง
โอเคมาที่หมอฤทธิ์
ถ้าพี่โทนี่38อันนี้ชัวร์นะอันนี้ชัวร์ใช่ไหมพี่โทนี่
คุณอย่าไปหาอะไรความแน่นอน
ชัวร์
38นี่คิดว่าบวกมาอย่างมากก็3ปีอะไรอย่างเงี้ย41ครับ
หมอฤทธิ์ตอบ41คุณอาคุณเอื้อยคุณตอบครั้งแรก28เลยนะ คุณมีตัวช่วย3ตัวช่วยจะใช้ตัวช่วยไหนไหมครับ
ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ตัวช่วยด้วย
ครับ
เอาล่ะงั้นมีเวลา15วินาทีในการจะยืนยันคำตอบเดิมที่28ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ กดเปลี่ยนคำตอบ เปลี่ยนจาก 28 ปีเป็น
41 ปีค่ะ
41 ปี เชื่อหมอฤทธิ์
ครับ
อ้าว
ครับ
ดีเจนุ้ยทำไมไม่เชื่อฮะ
จริงๆข้อมูลเขาแน่นมาก แน่นมากจริงๆ แต่มันมาลังเลคำตอบมันเอง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาระหว่าง 40 กับ 42 ผมก็เลยเอาตรงกลาง เชื่อหมอดีกว่า
เชื่อหมอดีกว่า
ครับระหว่างหมอกับหมาที่เรา ผมก็ต้องเชื่อหมออยู่แล้ว ครับผม
ผมเข้าใจหลักการคุณ
ครับ
งั้นมาลุ้นกัน ปรัสนีหมายเลข 4 ครับ คุณอายุ 41 ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ สวัสดีครับ สวัสดีคุณแคนดี้รากแก่น ตอนนี้มีความหวังอยู่ตรงนี้เลย คุณจะได้กลับขึ้นมาพังงาด เป็นนางพญานุ้ย ได้หรือไม่อยู่ที่คุณแคนดี้แล้วคุณแคนดี้อายุเท่าไหร่ครับ
40ฮะ
43 ค่ะ
41 ครับ
นึกขอเปลี่ยนได้ไหมฮะ42ได้ไหมฮะ
แต่ถ้าผิดยังไงนะ
ลงไปนั่งอีกระดับหนึ่ง
โอเค คุณแคนดี้อายุเท่าไหร่ครับ
40 ปี ตอนแรกก็ถูกแล้วไปแก้ทำไม
เอ้า
ตอนแรกตอบอะไร ตอนแรกตอบอะไร
40
แล้ว
ตอบถูกไหม
ตอนแรกก็ถูกแล้ว
เดี๋ยว
เปลี่ยนทำไม
ขอกระดาษทิชชู่หน่อย
เปลี่ยนทำไม
ขอเปลี่ยนได้ไหม ขอเปลี่ยนได้ไหมขอเปลี่ยน
เปลี่ยนทำไม เปลี่ยนทำไม นุ้ยเปลี่ยนทำไม
ไม่หนักแน่นน่ะ นี่
อุตส่าห์เล่ามาถูกหมดเลยคุณรู้จักโทนี่รู้ว่าโทนี่อายุเท่าไหร่แล้วก็แบบรู้ว่าแคนดี้เป็นพี่
ใช่
ห่างกันน่าจะสัก2 ปีพอดีเลยไง
เป๊ะ
แล้วคุณตอบทำไมอ่ะ42อ่ะ
ใช่ไงพี่
ตามมาเลยอ่ะ
เนี่ยอยากรู้ว่า เปลี่ยนทำไมอ่ะ
ไม่แต่ตอนนี้คืออย่านั่งตรงนี้นาน
ทำไมอ่ะ
ต้องนั่งนู่นแล้ว เชิญเลย เชิญเลย
หมอผักใส่ไล่ส่ง
เอาล่ะมาคุยกับคุณแคนดี้ดีกว่า โอ้โหนี่ทุกคนเมื่อสักครู่นี้เขาทายอายุแบบ 28 เลย
ต้องขอบคุณมากขอบคุณมากๆสำหรับการทายอายุ28เนี่ยแบบยิ้มเลยอ่ะ
นี่ทุกคนขึ้นมาเลข4นี่ก็เพราะคุณนุ้ยนะเพราะเขาไปลำ
ใช่
ดับญาติคุณอยู่เลยเนี่ย
ใช่ไหมคะพี่นุ้ยมีความดีบ้างไหมฮะ
ดีก็
ไม่ทันแล้ว
เอาล่ะคุณแคนดี้เข้าวงการมาตั้งแต่อายุประมาณ
แคนดี้เข้าวงการช้านิดนึงค่ะอายุแบบเลยเป็นเจเพศไปละถึงได้มีโอกาสเข้ามาก็ตอนนั้นทำเพลงก่อนนะคะมาเป็นนักร้องก่อนทำเพลง R&B
นั่นคือเพลง
ช่วงนั้น You Got Me ซึ่งเป็นเพลงที่ดังเพลงที่มีคนร้องเยอะแต่ว่าไม่มีใครรู้ว่าแคนดี้ร้อง
เรียกได้ว่าร้องกันได้แบบทั่วบ้านทั่วเมืองแต่ว่าเอ๊ะนักร้องคือใคร
ใช่
ไม่มีใครรู้เลย
ไม่มีใครรู้เลย
สักท่อนได้ไหม
มีฉันแล้วยังจะมองหาใครอีกมีฉันแล้วเธอจะไปสนใคร รู้ว่าเธอแค่มองก็พอจะเข้าใจ บางทีก็คิดมากไป
นี่แหละนี่พอร้องมาทุกคนแบบร้องตามได้
สารภาพเลยว่ารู้จักเพลงนี้แล้วก็ร้องตามได้แต่ไม่รู้จริงๆว่าพี่แคนดี้ร้อง
ใช่ เมื่อกี้เห็นร้องตามทั้งสองคนเลย
คุณนุ้ยรู้ไหมฮะ
สารภาพตัวนี้เลยนะฮะว่าเนี่ยตอนนี้จะหันไปปรึกษาใครยากมากเลยฮะ
แล้วตอนนี้ได้ข่าวว่ามีซิงเกิลใหม่ด้วย
ซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลที่ออกมาก่อนที่จะมาเป็นตัวเองแต่ปัจจุบันนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้แคนดี้กำลังทำโปรเจกต์พิเศษแต่ซิงเกิลวันนี้ที่จะมาฝากเป็นเพลงที่เป็นเพลงแนวแดนซ์ค่ะ
ชื่อเพลงว่า
หลีกไปแม่จะมา
วันนี้โชว์เพลงนี้หน่อย
ได้เลยค่ะ
เอาละครับไปพบกับโชว์นี้กันเลยครับ
งานดีดีฉันนี่ต้องยอมให้แม่ มาเริดมาแรงหลีกหน่อยแม่จะมา พร้อมเปย์พร้อมโอนเลยนะ คุณผู้ชายคะระวังให้ดี อยากสวยไม่ต้องรอชาติหน้าแค่ขึ้นเตียงพาไม่กี่นาที ร้ายๆอย่างคุณแม่นี้จะหาสามีสบายสบาย หลีกไป แม่จะมาถอยไปค่ะขอท แม่หน่อย หลีกไป แม่จะมา หลีกไปค่ะจะหาผู้ชายจะขย้ำจนเหยื่อตายใจ จะปรนเปรอด้วยใจและกายลูกๆดูไว้คุณแม่มา เอง
โอ้โห เต้นกันสนุกสนานกันเลยทีเดียวเพลงนี้ชื่อเพลงว่า
หลีกไปแม่จะมา
หลีกไปแม่จะมานะครับติดตามผลงานช่องทางการติดต่อคุณแคนดี้รากแก่นได้ที่
Facebook แคนดี้รากแก่นได้เลยนะคะหรือว่า Facebook แคนดี้รากแก่นแฟนเพจก็ได้
วันนี้ขอขอบคุณคุณแคนดี้รากแก่นด้วยนะครับขอบคุณครับคุณแคนดี้ครับเชิญครับ